หลายปานใดครับหลวงพี่
เอาจาก99เดี๋ยวเด้อ บ่ได้เอาโทรศัพท์ลงมานำ
อืม
1457 1457 1457
แล่น
เลข1457แล่น7กับ5
แล่น7กับ5
แม่น
ครับ
7กับ5
เลขวินมีตัวใดก่อนครับหลวงพี่
ก็เอาเลขเป็นเลข4ตัวไปเลย
บ่เอา4ตัวไปเลยบ่
4ตัว1457 1457
1457
ลงทุนได้เลย
ลงทุนได้เลย1457 3ตัวก็457
ตำลาวมื้ออื่นเนาะหลวงพี่เนาะ
457 2ตัวก็14กับ57รถ
เท่านี้
มีเท่านั้นล่ะเบิด
ไม่
เอาทำนั้นละรถ เอาหลายๆเพียงงบ งั้นจะได้แฉนๆเอา
เดือนใดก่อน
นี่ละแม่นแล้วพ่อ
สภา
เดือน5
พอคอ
57 14กับ57เท่านี้โคโลนี่บ่
เบิด เท่านั้นล่ะ
โอ้ยมาไกลๆคือให้หน่อยพอเนาะ
เอาทำมาหลายจะเอาหลายเลยต่อ
อยากได้หลายบ่ มันบ่คุ้มค่าบ่
เอา
ไอ้อีก
1457
คันยังได้หลายตัวให้อยู่หันนี่นั่นน่ะ14กับ5
แน่เตี้ย
1457เนี่ย4ตัวนี่
วิ่ง
วิ่ง7กับ5
วิ่ง 7กับ 5
7 กับ 5
อันสี่ตัวนี่เป็นวินบ่ค่ะ
เอาเป็นเลข4ตัวรอดเลข14 เป็นล่าง57บนนั่นล่ะ
โอ้ย
ให้ว่าให้
457
คันสี่ตัวนี่เพิ่นมักถือดีนี่
มักละ4ตัว 1457 ละรถ
พี่น้องต่างประเทศ
ถ้าสามตัวก็457
เน้นทุกตัวป่ะครับ
เน้นทุกตัวเลยเพราะว่าเป็นเลขสุด1457ไปเลย
การพี่น้องบ่มากกตัดเอาใน4ตัวป่ะครับ
ตัดเอาวิ่นเอา
ครับ
ให้วิ่นเอา
ขันบ่มาก
คันบ่มักแล้ว
ทิมเนี่ย
ครับ
เลขมันมี4 ตัวนั่นล่ะ
ไปทิม
ครับ
เอาวิ่นเอา
เลข 4 ตัว
แต่นี่คือจอตัวเด่นให้รถสินะ
วิ่ง
เอาตัวมันสิออก
เอาตัวมันออกรถออกมันเลี่ยงกันไปซั่น
ครับ
1457
เน้นหมดสุโตบ่หลวงพี่
เบิดซื้อตัวเลย3ตัวกับ457ไปรถสั่นเลย
457
1457โอ้ย
1457
1457
ได้หน่อยบ่คุ้มค่า
วันจันทร์นี่แตกตึม เฮจนบ่ลงครับหลวงพี่
คือว่าแต่ว่าถือ4ตัวได้ไหมอาจจะได้ฟ้อนเร็วๆ
วันพุธเด้อ
เอ้า
หลวงพี่สิฟ้อนบ่คำถือ
การสิจะได้บวชปลาสิสวดมนต์เนาะ
บ่
วันพุธที่21 เนาะ
สิสวดมนต์ให้โยมพากันฟ้อนตะ
ว่า
สัมปติชามีนาสังสิโมจุบ่เด้อ
แต่ว่าคันหลวงพี่ย้อนแห้งสิดังเด้
เอา ปัดไหว้ ปัดไหว้แล้วหันกันสิว่า
เบ้าไปที
หันกันสิโดดสางแล้วเพิ่งสางแล้วมันสิให้ฟ้อนนู่นนี่
เพิ่นว่า
ไปสิไปอยู่สร้างสิได้ทายเอาแนวว่าซั่นว่าไป
คันพระย้อนมันแห้งสิเข้าว่าซั่นเลข
ท่านว่าอีกละเห็นแต่เน็ตดอนเด้อ
ครับ
อยู่ใน YouTube
YouTube มัน
เอาบัดนี้ให้หลวงพี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
เอาบัดนี้เอาอันนี้ตำลาวเด้อ
เอานี่
โอ้ย
เอาหันมาหันมา
เอา เด้อเป็นพรีเซนเตอร์ให้เด้อ
เอาครับพี่น้อง
นี่ล่ะหลวงพี่แขก
เอาเบิ่นข่อยบ่ได้กด
บ่เอาเบอร์โทรนำบ่
ลืมเปิด
คือมืดมาส่วนจัง
เอาให้
เพิ่น
ซี่
เล่าเนี่ย
จื้อได้แล้วล่ะบางนึง
เนาะ
บ่แม่นบ่ถ่าย
เอาเงิน
เด้อมี2ตัวนี่ล่ะ คันบ่มัก2ตัวนี่ก็วิ่นเอา4ตัว
ครับ
ลืมเปิด
เพราะวันเลขมันมีอยู่4ตัวซ้ำนี่
ข้ามโค้งเที่ยวลาวหลวงพี่แขก
ข้ามขัวเลยเฮา
ครับ
ข้ามสะพาน
ไปเวียงจันทน์เลย ไปนครเวียงจันทน์นำกันเด้อ
แลน แลน7กับ5
แม่นคันเพิ่นได้มักแล่นบ่เมื่อยอะ แล่นอ้อมโบสถ์
ครับ
7กับ5
แดน7กับ5ให้แล่นหันหัน บ่วิ่งพัดตัวหลวงพี่
ต้อง3คนดิวิ่งผ่าน
ครับ
ทั้งพระทั้งเณรไปดิ
เข้าไปก่อนหลวงพี่ไปก่อนนั่งไปก่อน
เอาสิเนาะ
เอาทั้งพี่ครับ มาท่านได้พ่อเวลาเพิ่น
คันวิ่งพัดนี่มันสิ
หลวงปู่ความหมดแล้ว
<laughs> คันวิ่งพัดมันผู้เดียวบ่ได้เด้ติครับ
วิ่งพัดเนาะ วิ่งพัดกับหลวงปู่ พระนมแล้วก็เณรแล้ว
ว่าเพื่อนตำลาวนี่เป็นคำนวณนี่เนาะหลวงพี่
คำนวณ
คำนวณโดยเฉพาะ
ขันล่างนี่คำนวณ
ที่ผ่านมาเขาตัวใดครับที่ผ่านมา
เขาวิ่งศูนย์
มาแล้วมาแล้ว
วันจันทร์
เขาวิ่งแต่ศูนย์
วันจันทร์
ให้0 ให้07 02เขาวิ่งศูนย์มันออก40เนาะคนเดียว
ครับ
ผู้คนมา เอามาเบิ่งดูลอตเตอรี่12ล้านนั่นน่ะ
ซุย12 ล้าน
วันจันทร์วิ่งศูนย์
สวย
วันจันทร์เขาแต่เลขวิ่งเนาะหลวงพี่เนาะ
เขาเลขวิ่งเขาวิ่งศูนย์บนล่างอยู่
เขาวิ่งศูนย์บนล่าง
ครับ
วิ่งศูนย์บนล่าง คันผู้ใดมักวิ่ง แบบนั้นก็สิพลาดหน่อยว่า
มาแจก YouTube พุละพันละพันเด้อสุย
แล้วได้109แล้วก็ได้ดิ
มา
ได้อยู่ดี
เลขหน้าดิ
คุณน่ะได้เลขฮอดเลขหน้า เอาเลขใกล้เคียงมา
ขึ้นมาถึง19แม่งไอ้40
เอา มันออกน้ำก้นเด้
น้องคนเนาะ
โอ้ยออกน้ำก้นเลขใหญ่เห็นดิ
มื้อนี้เอาไม้ว่าซั่นหลวงพี่ว่า เอาไม้มื้ออื่นนี่ทุ่มเลยว่าซั่น
มื้ออื่นวันหยังวันพุธ
เดือนวันพุธ
วันพุธมื้ออื่น
แสดงหลักฐานให้เพิ่นเบิ่งดูในตอนครับ
วันที่ 21
ให้ YouTube เบิ่งดู
เดี๋ยวถ่ายทำได้จักหน่อยกันครับเดี๋ยวรอจักหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเราเรียนก่อน มื้ออื่นมันหยังอื่นรักได้
นี่1457มักนำบ่
1457 นะครับ
ฮอดมื้ออื่นก่อน
คันมักก็ไปหาแต่งรถแต่งแรงไว้สิพาแห่มื้อ
ฮอดมื้ออื่นก่อนติ
อื่น
เอามื้ออื่นก็มันลุบ
<laughs> อ้อมโบสถ์รถ
ขึ้นก็ลุบแล้ว
เพิ่นว่า
เนาะ
มื้อแลงนี่เพิ่นสิเอา
อ๋อพี่หลวงพี่
ไปฝันเบิ่งก่อนเด้อ
จับให้จักบาทเนี้ยครับให้พี่น้องเพิ่นเขามาไหม
เอา นี่พรีเซนเตอร์
คือว่าเสียดละรางวัล
เอา
อ่ะตา
พี่น้อง แคปหน้าจอนะครับไปเที่ยวลาวข้ามโขงเที่ยวลาว
โอ้เป็นพระสิ้นตือแล้วบ่
ครับ
คักขนาดพระแขกทำได้ทุกอย่าง
หลวงพี่
มา
ข้ามโค้งมีตัวใดแน่ก็จ้ะ
1457 4ตัว
โอ้ 4ตัวเลยตัว
ค่ะ
3 ตัวนี่457แล้วว่าก็มี2ตัวกับ14กับ57รถ
นี้
น้อยๆแข็งๆ
แขนปันยัง มาหอยคัดใส่มดแดง
พอแล้ว
ใส่ตะไคร่พร้อมขั้น
ไปทั้ง
เอาไปให้เพิ่นทั้งนั้น
ขาวจุดพูน
จักเปอร์เซ็นต์หลวงพี่
100%
เอาไปทางนั้นก็ได้ทางพุ่นทางโศกไส้พุ่นบ่เอาว่าซั่น
บ่เอาบ่เอา
บ่มีคนเอาดิมัน
เพิ่นบ่อยากได้น้ำหลวงพี่แล้วบัด
บ่ทันได้บ่ทันได้บ่ทันได้ครับ
โอ้บ่ทันได้เวลา
บ่เป็นหยัง
ครับ
ให้ลุงคุยกับหลวงพี่ไปก่อน
นี่เขาเจ้ามีอยู่ทั้งใต้
ตัวใดก็ครับหลวงพี่ข้ามโขงเที่ยวลาว
ข้ามโค้ง1457 4ตัว3ตัวกับ457
ครับ
2ตัว1457เด้อ
ตัวเดียวโคโล
โคโลไปฝันเอารถคันฝันดีซื้อหลาย10 บาท
ตัวใด
ฝันบ่ดีซื้อ5 บาท
กันตัวเดียวให้ไปฟันเอา
1457 457แล้วก็14และ57เน้นเน้นสองตัว
ครับ
ข้ามโขงเที่ยวลาววันที่ 21 นะครับ
ข้ามโขงเที่ยวลาว
21
21เด้อได้21
หลวงพี่มั่นใจตัวใดครับ
มั่นใจทั้งสอง14กับ57
14กับ 57
มาแน่บ่หลวงพี่
มาเนี่ย
พอสมภารเล่า
พี่น้อง FC อันนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขของหลวงพี่แขกนะครับตำลาววันที่ 21 พฤษภาคม 2568 นะครับ หลวงพี่แขกนะครับวิ่ง 7 วิ่ง 5 นะครับ วิ่งรูดไปที่ 7 กับ 5 ครับ
ความมั่นในก็พอว่า
เลขวินนะครับ 1457 นะครับ 457 เน้นไปที่ 14 กับ 57 ครับ เน้นไปที่ 14 กับ 57 ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาหรืองวดวันจันทร์นะครับสำหรับวันจันทร์กับเขาเลขวิ่งนะครับ เพราะว่าเขาซีนะครับหลวงพี่แขก ครับเลขวิ่งเพิ่นกับวิ่ง4นะครับ ส่วนมากเลขวิ่งก็ บ่หลุดนะครับ พี่น้อง FC เฮาก็อย่าพลาดเด้อครับ หลวงพี่แขกไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ธรรมดาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับ พี่น้อง FC ครับไปพิจารณาเอาครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง 100%นะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ
เกือบได้เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี